สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันบน Samsung Smart TV กันนะครับ อันดับแรกเริ่มเข้าไปที่ Smart Hub ก่อนนะครับ หน้า Smart Hub ในหน้าแอป แล้วเลือกที่ Samsung App ครับผม ข้างใน Samsung App เนี่ยก็จะมีแบ่งหมวดหมู่ของแอปไว้นะครับ เป็น Most Popular Video Game Sport Lifestyle แล้วแต่คนจะเลือกเลยนะครับ เมื่อเราเลือกแอปพลิเคชันที่ต้องการจะติดตั้งได้แล้ว อย่างผมเนี่ยจะเลือกAngry Bird นะครับผม โอเค แล้วก็คลิกไปที่แอปพลิเคชันนั้น เสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มดาวน์โหลดเลยครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมาติดตั้งโดยอัตโนมัติครับผมสำหรับ Memory ที่เหลือในขณะนั้นนะครับ เราสามารถดูได้ที่แถบ Memory Usage ตรงนี้นะครับผม เมื่อแอปพลิเคชันที่เราเลือกติดตั้งนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นเป็น Run หรือ Uninstall คุณสามารถกด Run ในตรงนี้เลยก็ได้ครับ หรือจะกลับไปที่หน้า Smart Hub ก่อนนะครับ เพื่อเลือก Run ได้เช่นกัน แต่สำหรับในกรณีนี้เนี่ยหน้า Smart Hub ของเรานะครับ ยังไม่มีแอปที่เราดาวน์โหลดมาขึ้นอยู่ เราสามารถ Customize ในส่วนของ My Apps ได้นะครับ โดยเข้าไปที่ More Apps ด้านล่างนี้นะครับ เลือกที่ปุ่ม Option ครับ Edit My App แถบด้านบนที่ท่านเห็นนะครับ จะเป็นแอปพลิเคชันทั้งหมดที่อยู่ในเครื่อง ส่วนข้างล่างก็คือแอปพลิเคชันที่อยู่ในโซน My App คุณสามารถกดปุ๊บเพื่อ add แอปพลิเคชันเข้ามาอยู่ใน My App เพื่อที่จะโชว์ในหน้าแรกของ Smart Hub ได้นะครับ หรือว่าท่านสามารถเอาในแอปพลิเคชันที่ไม่ต้องการให้อยู่ในโซน My App ออกก็ได้เช่นเดียวกันในการกดปุ่มตกลงนะครับผมมันก็จะขึ้นเป็นลูกศร เพียงคุณเลื่อนไปยังที่ว่างนะครับ ให้มันขึ้นเป็นรูปกากบาทสักมุมหนึ่ง จะขึ้นว่า remove my app แล้วกดตอบ yes นะครับผมแอปพลิเคชันก็จะถูก remove ออกจาก My App ไปสำหรับท่านที่รู้สึกว่าแอปพลิเคชันเริ่มจะเต็มเครื่องนะครับ หน่วยความจำเริ่มเต็ม ท่านก็สามารถuninstall แอปพลิเคชันได้เช่นเดียวกันหรือลบออกนะครับ เพื่อให้พื้นที่ว่างขึ้นไปที่ Option นะครับผมแล้วก็กด delete นะครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกในแอปที่ต้องการจะลบนะครับผม เสร็จแล้วก็กด delete ตอบ yes ครับ ระบบก็จะทำการลบแอปพลิเคชันที่ท่านเลือกออกไปจากระบบเองครับ และนี่ก็คือการติดตั้งและจัดการแอปพลิเคชันบน Smart TV จาก Samsung ครับผม